พวกแกอย่าขึ้นมานะ ถ้าขึ้นมาฉันจะกระโดด
แพท อยาแพทอยา
ไม่อะพวกแกไม่ต้องมาห้าม
โอ๊ยแพท
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
อุ๊ยถึง5,000ไลค์แล้ว จะเริ่มถอดแล้วนะ
ถ้าคลิปมันออกไปแบบนี้แกจะโดนไล่ออกได้นะ
ก็ทำไมอะชีวิตฉันอะฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันป่ะ
แพทเดี๋ยวก่อน แพท เฮ้ย แพท
แพ
โอ๊ย
ทอย่ามา
เฮ้ย แพท
ลงมา พวกแกอย่าขึ้นมานะ ถ้าขึ้นมาฉันจะกระโดด
เฮ้ยแพท เฮ้ยแกอย่าทำอย่างนั้นนะฉันรู้ว่าแกก็มีเหตุผลน่ะแต่ถ้าแกทำแบบนั้นน่ะแกจะเสียใจนะพ่อแม่แกอีกล่ะ
ห้ามโดดแก พวกแกไม่เจอแบบฉันนะ พวกแกไม่รู้หรอกว่าฉันต้องเจออะไรมาบ้าง ฉันเลยต้องทำแบบนี้
แพทยาแพทยา
พวกแกไม่ต้องมาห้ามฉัน
ไม่ห้ามก็ได้กูไม่ต้องห้ามละแต่แพทโดดลงมาเลย
เฮ้ย
ถ้าอยากจะตายมากๆก็โดดลงมาเลย
ไม่ได้ ไม่ เฮ้ยอย่านะแพทเอาอย่างนี้ ถ้าเธอมีปัญหาอะไรอ่ะเดี๋ยวพวกเราช่วยแก้ปัญหาส่วนเรื่องคลิปอ่ะเดี๋ยวเราช่วยกันลบนะเฮ้ยอย่าคิดสั้นนะ นะเฮ้ยช่วยพูดหน่อยสิ
มันไม่ฟังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าไม่กลัวบาปนะเธอก็โดดลงมาเลย ไม่ต้องมาจับเลย
นะแพทนะ ลงมาเถอะ เฮ้ยไปเร็ว แพท โอ๊ย แพท โอ๊ย โอ๊ยเหนื่อยมาก
เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
โอ้เป็นไรไหมโอ๊ยฝุ่น
พวกแกรู้แบบนี้พวกแกยังอยากคบฉันอยู่เหรอ
ครบสิก็เราเพื่อนกันนี่
ก็เราเป็นเพื่อนกันนะ
แกอย่าคิดสั้นแบบนี้อีกนะเดี๋ยวปัญหาเราค่อยแก้
ใช่ไหม ฮะ ร้อนเนาะ
นี่เราจะเรียนที่นี่กันจริงๆหรอ
อืมฉันอยากเรียนที่นี่อ่ะเพราะว่าที่บ้านฉันเรียนที่นี่กันหมดเลยนะ
อืม
สวยจะตายดูสิต้นไม้เยอะ
โอ้วิวดีจริงด้วย นั่นอะไรอ่ะ
ใคร
ให้สดชื่น
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นไรครับ
โอ๊ย พอดีหนูหน้ามืดอะค่ะไม่ได้กินข้าวกินน้ำตั้งแต่เช้า
เอานี่เดี๋ยวเอาน้ำพี่ก่อน เป็นไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปไหนเนี่ย
ก็ไปซื้อของให้แม่อะค่ะ
ทีหลังก็กินข้าวกินน้ำบ้างนะเดี๋ยวเป็นลมอีกช่วงนี้แดดมันแรงเข้ามานะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไปแล้วนะ
กุ๊ก กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย
เหม่ออะไรเนี่ย แอบดูอะไรอยู่หรอ
อ๋อเปล่า ก็เห็นพี่เขาดีดกีตาร์เพราะดีอะ
ฮันแน่
อะไร
ใจเย็นๆกำลังจะเข้ามหาลัยอยู่นะ
ไม่ใช่ คิดมากไม่ใช่หรอก
ได้สิ
อะไร เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะไปบอกพี่เขาอะไม่ใช่นะ เขาจะจำเราได้ไหมเนี่ย อะไรอะ พูดอะไรเหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยก็แค่มานั่งกับพี่เขา
อ๋อโอเคโอเคอ่ะขยับขยับขยับ
นั่งนี่
เออแล้วอะไรอ่ะเธอรู้จักพี่เขาเหรอ
แกจำไม่ได้จริงๆหรอ ก็ที่ฉันเคยเล่าให้ฟังไงพี่เต้ที่มาจากต่างจังหวัดเขาเป็นญาติฉันตอนนี้ก็อยู่บ้านฉันแหละ
อ๋อพี่เต้
ใช่แกไม่ต้องอ๋อหรอกชวนไปบ้านทีไรก็ไม่เคยจะไป
อ๋อ สวัสดีค่ะพี่เต้
เราไม่ต้องไหว้หรอกคนกันเองแล้วพวกน้องสองคนจะมาเรียนกันที่นี่เหรอ
ก็คงที่นี่แหละที่บ้านเราก็เรียนที่นี่กันหมดไหมล่ะ
อ๋อแล้วพี่เรียนคณะอะไรคะ
พี่เรียนคณะนิเทศครับ
อ๋อแล้วนิเทศเรียนอะไรบ้างอะคะ
นิเทศก็จะเรียนพวกสายดนตรีการแสดงแต่ของพี่นี่จะเป็นเอกดนตรีเป็นหลักนะครับ
อ๋อเอกดนตรีไม่น่าล่ะถึงถือกีตาร์ด้วยอะ เออพี่เล่นเพลงเก่งเหรอคะ
ก็ประมาณนึงนะครับ
อ๋อ
รู้สึกแกจะถามเยอะมากเลยนะ
ไม่ใช่คือฉันก็สนใจดนตรีไง
เดี๋ยว
อะไร
เรียนก็เรียนสายวิทย์มา จะมาทางดนตรีเนี่ยนะไหนบอกไม่ชอบไงพวกเนี้ย
ไม่ใช่ก็คือ ก็อยากลองอะไรหลายๆแบบ
ค่ะ
อืม
อ้าวสายแล้วนี่เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วนะ
เอออ๋อค่ะค่ะเออดีค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันที่บ้านนะคะ
ครับ
แกใครอะอยากได้ งานดีมาก
ยาแสง
ถามฉันเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง
ใคร
แกจำไม่ได้ใช่ไหม
จะไม่ได้
พี่ฉันที่เป็นญาติฉันไงที่มาจากต่างจังหวัดนะที่เขาอยู่บ้านฉันที่เคยเล่าให้ฟังไง ทำไมแกสนใจเหรอ
สนใจติดต่อให้หน่อย
โห ไม่อะ อยากได้ก็ไปเอาเองสิ
ได้เดี๋ยวฉันจะไปเอาเอง
แกไม่ติดหรอกพี่ฉันนะวันๆเล่นแต่กีตาร์อ่านหนังสือ อยู่บ้านก็อยู่แต่ในห้องแต่เขาเรียนเก่งมากเลยนะเธอเขาไม่เคยเราไม่เคยเห็นเขาไปเที่ยวเลยอะ
นี่แหละยิ่งยากฉันยิ่งอยากได้
ค่ะแม่คนสวย แล้วเนี่ยแกไปไหนมานัดกี่โมงกว่าจะมา
ฉันไปทำธุระมาเพิ่งมาเนี่ย
เออแล้วนี่สรุปว่าพวกเราอ่ะจะเรียนที่ไหนกันดีล่ะ
ฉันขอเรียนนี่นะ
ฉันก็อยากเรียนนี่เพราะมีพี่เมื่อกี้
แกเขาชื่อพี่เต้จำด้วยค่ะแกจะต้องจำผู้ชายทุกคนที่แกชอบให้ได้นะ
โอเคพี่เต้อยู่ในใจฉันละ
แกชื่ออะไรนะ
แพตตี้
แพตตี้
แล้วพี่เขาก็ชื่อเต้ตี้
พี่เต
้
เหมาะสมกันมากเลยแก
ฉันว่าไม่อ่ะ
ไม่ ไม่ฉันไม่เห็นด้วย
ดวงสมพงษ์
อืมไม่เอา
มองหน้าก็รู้ใจแล้วอะเข้าใจปะ
หรือว่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กเห็นป่าว่าเมื่อกี้พี่เต้มองแพทไหม
แก พี่เต้
เขายิ้มให้ฉันด้วยเมื่อกี้
โอ้โห
แก
เขาอาจจะมองผ่านหัวแกไปเลยก็ได้นะ
แกคอยดูนะรอบหน้าฉันจะทำให้ได้ แล้วต้องเป็นของฉันคนเดียว
ค่ะอื้อหือสวย ตอนนี้หิวมากเลย แล้วโรงอาหารที่นี่อยู่ไหนอะ
โอเค น่าจะอยู่แถวหน้านู้นแหละ
ไปดู
อุ้ยไข่อ่ะ
อะไรอีก
เนี่ยคนนี้ไอ้อย่างมันนะฮัก
โอ้ยแก
อยากได้
เขาไม่ใช่หันมามองอายเขาไปเร็ว
ไปไปไปอุ้ยตลอดอ่ะ
เดินเร็วๆค่ะก็สั้น